สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสจะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้มีเส้นดวงที่ควรระวังนะครับเส้นทางดวง ไม่ควรประมาทนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1สำหรับพี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับเป็น ราชินีถ้วยนะครับราชินีถ้วยคือภาพรวมของความสมบูรณ์ เรื่องของการงานการเงินนะครับ งานดีนะครับไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวงานประจำมีความสำเร็จตามที่ท่านต้องการปรารถนา มีความพร้อมมีความสมบูรณ์ในเส้นทางของอาชีพการงานนะครับ รวมทั้งเรื่องของทรัพย์สินรายได้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเป็นภาพรวมๆที่ดูดีใครมองเข้ามาก็รู้ว่าท่าน มีทรัพย์สินมีรายได้มีความมั่นคงดูดีมีสง่ามีศักดิ์ศรีมีเกียรติในสังคมนะครับแต่ว่าภายในใจที่ลึกๆแล้วนะครับท่านอาจจะมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้รอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งมีความเศร้ามีความกังวลกับเรื่องบางเรื่องอยู่นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่คนอื่นเขาไม่รู้นะครับนอกจากตัวท่านเองนะครับท่านอาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องของความรักคนรักใหม่มาตามนัดหรือว่าสิ่งที่เราคอยยังไม่ได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับมี Devil Devil คืองานเงินความรักสุขภาพนะครับงานพี่น้องชาววัน อาทิตย์นะครับวันนี้งานเยอะอย่างที่หมอฮักว่านะครับงานเยอะงานเข้ามาจากหลายทางนะครับแต่ว่าส่วนที่ควรระวังก็คือว่างานบางส่วนบางเรื่องบางอย่างอาจจะมีความไม่โปร่งใสนะครับ มีเรื่องบางเรื่องที่ปกปิดข้อมูลถ้าเผื่อว่าท่านไม่รอบคอบก็อาจจะนำความเสียหายนำความยุ่งยากมาให้ในภายหลังได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ติดต่องานจะทำสัญญาจะเจรจาจะตกลงเรื่องของการงานวันนี้ควรระมัดระวังตรวจสอบที่ไปที่มาให้ดีก่อนดีกว่านะครับเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับมีรายได้มีเงินมาหลายทางเหมือนกันนะครับรวมทั้งอาจจะมีโชคลาภเข้ามาด้วยไม่น้อยเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ตามมาก็คือคำว่าทุกขลาภ มีปัญหาตามมาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอาจจะถูกคนไม่จริงใจเล่นงานเอาก็เป็นไปได้นะครับหรือไม่ก็อาจจะมีความสูญเสียเสียหายเกิดขึ้นมาในรูปแบบที่เราคาดคิดไม่ถึง พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะทำสัญญาการเงินนะครับจะหยิบยืมใครหรือให้ใครยืมเงินต้องระวังนะครับอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับหรือไม่ก็เงินบางส่วนที่จะนำมาซึ่งปัญหาก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับประเด็นของความรักวันนี้อาจจะยังไม่ลงตัวด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับความรักมีปัญหาเกิดข้อขัดแย้งเกิดความไม่พอใจหรือไม่ก็อาจจะปกปิดเป็นรักสองเศร้าสามเศร้าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งทำให้เกิดปัญหาในภายหลังได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นที่มาของคำว่าสุขภาพไม่ค่อยดีพี่น้องชาววันอาทิตย์ก็ต้องดูแลส่วนนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับมีแฮงแมนเข้ามาด้วยนะครับการพลิกสถานการณ์พลิกเหตุการณ์เรื่องบางอย่างในวงจรชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นมานะครับไม่ว่าจะพลิกในรูปแบบไหนอย่างไรมาแบบรวดเร็วเราไม่รู้ตัวก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ควรจะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบและไม่ประมาทพร้อมที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้นะครับบางคนก็เปลี่ยนแปลงงานบางคนเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยบางคนต้องเดินทางแบบรวดเร็วเข้ามาด้วยนะครับหรือไม่ก็จู่ๆเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดไม่ว่าจะทางด้านดีหรือไม่ดีแบบรวดเร็วเข้ามาด้วยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแบบที่เราไม่คาดคิดมาก่อนด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น2เหรียญนะครับวันนี้เงินยังต้องหมุนนะครับได้มาจ่ายไปจัดการบริหารดูแลนะครับก็ต้องดำเนินงานดำเนินการเกี่ยวกับการเงินด้วยความรอบคอบนะครับถึงจะมีโชคแต่ว่าต้องดูแลบริหารโชคลาภที่เป็นทรัพย์สินรายได้ด้วยความระมัดระวังนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนที่ควรจะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทเพราะว่ามีเหตุการณ์หลายอย่างที่มาพร้อมกับคำว่าความสำเร็จมาพร้อมกับคำว่าโชคดีมาพร้อมกับคำว่าโชคลาภอยู่ด้วยนะครับอาจจะกลายเป็นทุกขลาภอาจจะกลายเป็นปัญหาอาจจะเกิดความซับซ้อนยุ่งเหยิงในภายหลังก็เป็นไปได้นะครับรวมทั้งเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะพลิกเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านอะไรก็ตามวันนี้ควรดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาสทองให้ได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้โอกาสของการงานดีขึ้นนะครับแม้ว่าท่านจะเจอการแข่งขันเจอกฎเกณฑ์ระเบียบกติกาใดๆก็ตามท่านมีโอกาส ที่จะเป็นผู้ได้รับความสำเร็จนะครับอุปสรรคจะผ่านพ้นไปได้และมีบรรยากาศใหม่ๆมีความสำเร็จ รอคอยอยู่นะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1สำหรับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็น7ไม้เท้า เรื่องของการงานนะครับวันนี้มีการแข่งขันที่ชัดเจนเข้มข้น ที่พี่น้องชาววันจันทร์ต้องอาศัยความเข้มแข็งอาศัยประสบการณ์และก็สู้ไม่ถอยแล้วท่านก็จะผ่านพ้นได้นะครับกฎเกณฑ์กติกาการคัดเลือกทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นบททดสอบ ที่จะส่งให้ชาววันจันทร์ได้รับความสำเร็จในเส้นทางของอาชีพการงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวงานประจำงานฟรีแลนซ์อาชีพอิสระนะครับก็ต้องเข้มแข็งสู้แล้วท่านจะมีโอกาสผ่านพ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชาไม้เท้านะครับเรื่องของความสำเร็จโอกาสที่มาจากผู้ใหญ่เกี่ยวกับหน้าที่การงานวันนี้ยังเปิดกว้างนะครับท่านที่ต้องการความช่วยเหลือจะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามวันนี้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจะได้รับเข้ามานะครับ สำหรับท่านที่เป็นนักบริหารเป็นผู้บริหารเป็นเจ้านายเป็นผู้ที่มีกิจการของตัวเองท่านมีโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงในเรื่องของการงานให้เกิดขึ้นมาได้และก็เดินหน้าต่อไปมีความสำเร็จนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็นราชาดาบนะครับราชาดาบคือปัจจัยของ ปัญหาที่ท่านจะต้องผ่านให้ได้นะครับไม่ว่าจะเจออย่างไรก็ตามวันนี้สติความเข้มแข็งของจิตใจก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะส่งให้ชาววันจันทร์นะครับผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับอันนี้เป็นส่วนของอุปสรรคที่จะเข้ามาชีวิตแม้ว่าบอกว่าดวงดีแต่มันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับอาจจะมีเรื่องต้องแก้ไขต้องจัดการเรื่องคนนั้นคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายแล้วท่านมีโอกาสที่จะเป็นผู้ผ่านอุปสรรคได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันจันทร์ว่าเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น The World นะครับโอกาสดีโชคดีนะครับมีโชคใหญ่รับเงินรับงานใหม่ๆรับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองมีความสำเร็จนะครับมีความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาและรอคอยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้เส้นทางของการงานชาววันจันทร์จะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงจะผ่านพ้นกฎเกณฑ์กติกาการคัดเลือกการแข่งขันได้อย่างที่ อาศัยความมั่นคงของจิตใจความเข้มแข็งและท่านจะผ่านพ้นไปได้การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่วันนี้ได้รับโอกาสนะครับจะสำเร็จตามที่ปรารถนาจะผ่านพ้นอุปสรรคได้สติปัญญาเข้มแข็งแก้ไขปัญหาได้และนอกจากนี้ยังมีโชคลาภมีบรรยากาศใหม่ๆมีเส้นทางดีๆเข้ามาในวงจรชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องชาววันอังคารนะครับวันนี้โชคใหญ่มานะครับเข้ามาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองจะมี รายได้มีการเงินที่ดีเยี่ยมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1สำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น6ถ้วยนะครับ6ถ้วยคือการแก้ไขปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เกิดขึ้นมา วันนี้ชาววันอังคารมีโอกาสดีนะครับในการที่ท่านจะเข้าไปจัดการปัญหาต่างๆได้แก้ไขเรื่องที่ไม่ดีจากอดีตได้การงานบางส่วนบางเรื่องอาจจะมีปัญหาไม่ก้าวหน้ามีอุปสรรคตลอด วันนี้ท่านสามารถจัดการได้แก้ไขได้นะครับทำใหม่คิดใหม่ดูแลแก้ไขและจะผ่านพ้นได้และก็มีโอกาสได้รับความสำเร็จด้วยนะครับงานก็จะหมุนเข้ามาตลอดการค้าขายการสร้างธุรกิจการงานต่างๆมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับเส้นทางของการเงินวันนี้มีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับเงินแบบไม่คาดคิดด้วยนะครับเงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสที่จะได้นะครับรวมทั้งการเงินก็จะดีขึ้นเรื่อยๆมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับเส้นทางของความรัก มีโอกาสที่จะเจอคนรักด้วยนะครับหลายคนไม่ได้เจอคนรักมานานๆวันนี้กลับมาเจอกันได้หรือไม่ก็อาจจะเคยขัดแย้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันวันนี้ก็มีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับรวมทั้งจะได้ของฝากของที่ระลึกของ ที่มีมูลค่านะครับมีความสุขที่ได้รับด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น9ไม้เท้านะครับเรื่องของงานนะครับวันนี้งานก็อาจจะมีงานเสริมเข้ามาค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษด้วยงานหลักก็มีอยู่แล้วงานเสริมเข้ามาบางคนก็ต้องจัดการจัดสรรเรื่องเวลาด้วยนะครับเพื่อให้งานที่รับไว้ที่ทำอยู่เดินหน้าต่อไปได้นะครับก็ต้องจัดตารางเวลาให้ดีๆเพราะว่างานจะเยอะขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันอังคารครับมี Wheel of Fortune มีกงล้อของโชคลาภมหาสมบัติพลิกชีวิตได้นะครับวันนี้ชาววันอังคารมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับการงานจะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงมีงานใหม่ๆเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่างานประจำอาชีพเสริมอาชีพอิสระนะครับ เรื่องของการเงินวันนี้ก็มีโชคลาภก้อนโตๆรับเงินจำนวนมากๆเข้ามาด้วยนะครับพลิกชีวิตได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นราชา ถ้วยนะครับราชาถ้วยคือเรื่องของผู้ใหญ่ให้โชคให้โอกาสให้ข้อแนะนำแนวทางที่ดีๆนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงดีพลิกชีวิตได้แก้ไขปัญหาจากอดีตได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับชีวิตเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีมากๆนะครับงานก็จะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงมีงานใหม่ๆเข้ามานะครับพลิกเปลี่ยนชีวิตได้ดีมากการเงินมีโอกาสที่จะรับเงินจำนวนเยอะๆรับเงินแบบมากๆแบบไม่รู้ตัวมาก่อนก็เปลี่ยนไปได้นะครับความรักมีโอกาสที่จะพบเจอคนที่ไม่ได้เจอกันนานๆนะครับคนรักที่ มีความขัดแย้งไม่เข้าใจกันวันนี้ก็ยอมที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมีโชคลาภเข้ามาตลอดนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้จะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น8ไม้เท้านะครับชาววันพุธวันนี้มีโอกาสดีในการที่จะขยายงาน สร้างงานได้เปิดเส้นทางดีๆเกี่ยวกับอาชีพการงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำที่ทำอยู่แล้วก็เสริมด้วยอาชีพเสริมอาชีพอิสระตามเข้ามาก็จะเกิดความมั่นคงที่ดีขึ้นรวมทั้งมีโอกาสในการที่จะได้รับได้ดูแลได้ปรับปรุงเรื่องของที่อยู่อสังหาริมทรัพย์ให้มีมูลค่ามีคุณค่าต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นเดทนะครับพี่น้องชาววันพุธครับระมัดระวังปัญหาของสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามวันนี้ดูสุขภาพไปก่อนดีกว่านะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงบางคนเปลี่ยนแปลงงานด้วยนะครับบางคนต้องมีเรื่องต้องเดินทางอย่างปัจจุบันรวดเร็วขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาบางอย่างบางเรื่องของสุขภาพด้วยเป็นความสูญเสียโอกาสบางอย่างบางด้านด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรระวังสำหรับชาววันพุธครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น1เหรียญนะครับ1เหรียญคือโอกาสของการเงินนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้เงินเยอะนะครับแต่เส้นทางของการเงินก็เริ่มที่จะดีขึ้นจะมีเงินไหลเข้ามานะครับเปิดสะพานเปิดเส้นทางของการเงินได้ดีน่าพอใจนะครับคือเงินจำนวนน้อยก็จริงแต่ว่าจะไหลเข้ามาตลอดนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้จับจ่ายใช้สอยมีเงินเข้ามาหมุนจุนเจือครอบครัวหรือว่าเลี้ยงตัวเองได้แบบรวดเร็วขึ้นนะครับไม่ขัดสนจนเกินไปนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าข้อแนะนำแนวทางสำหรับพี่น้องชาววันพุธนะครับเป็น3ดาบนะครับเป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับอาจจะมีปัญหาทะเลาะวิวาทความขัดแย้งความไม่เข้าใจนะครับพี่น้องชาววันพุธวันนี้จะทำอะไรขอให้ใจเย็นๆรอบคอบนะครับเพราะว่าปัญหาของความขัดแย้งค่อนข้างที่จะมีเข้ามามากเป็นพิเศษด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนที่ควรระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเรื่องของปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นบางคนเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยอย่างรวดเร็วด้วยนะครับแต่จุดดีคือเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงงานหรือว่าขยายโอกาสสร้างงานสร้างอาชีพให้เติบโตมั่นคงขึ้นต่อไปจุดดีประการหนึ่งคือเรื่องของการได้รับอสังหาริมทรัพย์เรื่องของที่ดินเรื่องที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงส่วนเหล่านี้ให้เกิดความมั่นคงเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับรวมทั้งโอกาสดีของเรื่องการเงินนะครับที่จะมีเงินหมุนเข้ามาตลอดในช่วงนี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ทิศทางของการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับจากอุปสรรคจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ยังมีสุดจุดที่ควรระวังนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ Temperance นะครับคือการเปลี่ยนแปลงนะครับเหมือนสายน้ำที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งชีวิตไม่ได้อยู่นิ่งจะมีการเคลื่อนไหวตลอดนะครับมีการเดินทางมีการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานคนที่รอคอยงานมีโอกาสที่จะได้งานทำส่วนนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้รับเงินมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมผ่านอุปสรรคได้แบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับมันไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับวันนี้ค่อยคิดค่อยทำค่อยๆแก้ไขแล้วก็เดินหน้าต่อไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น2ดาบเรื่องของการติดต่อการสื่อสารงานออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงวันนี้ชาววันพฤหัสบดียังถือเป็นจุดเด่นนะครับติดต่องานได้ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามสร้างงานสร้างอาชีพมีข้อตกลงมีสัญญาที่เข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้นะครับแต่ส่วนที่ควรระวังก็คือว่ารอบคอบนะครับจะตกลงจะทำสัญญาใดๆก็ตามป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับคือไม่ประมาทดูดีๆชัดเจนมั่นใจค่อยตอบรับค่อยทำสัญญานะครับเพราะว่าบางทีใจร้อนก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น7ดาบนะครับ7ดาบยังเป็นปัญหาที่จะต้องระวังนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับปัญหานั้นมาจากคนบางคนนะครับไม่ว่าจะมาแบบปะทะตรงๆซึ่งหน้าหรือไม่ก็อาจจะแอบใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังให้เราเสียหายก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นชาววันพฤหัสวันนี้ต้องหนักแน่นใจเย็นๆนะครับจะแก้ไขปัญหาอย่างไรก็ตามก็ขอให้ใช้สตินะครับไม่ใช่ไปขัดแย้งไปทะเลาะวิวาทไป ทำให้เกิดความสูญเสียในประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น Star คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีน่าพอใจนะครับผ่านอุปสรรคได้พบกับความสำเร็จแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับสิ่งที่รอคอยจะดีขึ้นโชคลาภก็จะหมุนเข้ามาตลอดนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มาว่าถึงเรื่องที่ควรระวังคือคนบางคนอาจจะสร้างปัญหาให้กับชาววันพฤหัสบดีได้นะครับเกิดความเสียหายตรงนั้นตรงนี้เกิดความสูญเสียพลาดโอกาสตรงนั้นตรงนี้เข้ามาเสียชื่อเสียงก็อาจจะเกิดขึ้นรวมทั้งขัดแย้งทะเลาะวิวาทก็อาจจะเกิดขึ้นถ้าเผื่อว่าเราใจร้อนนะครับรวมทั้งเกิดความเสียหายในการติดต่อการสื่อสารการที่เราจะทำสัญญาใดๆก็ตามวันนี้ต้องระวังนะครับส่วนที่ดีคือการเปลี่ยนแปลงค่อยเป็นค่อยไปจะพบโอกาสใหม่ๆเข้ามางานจะดีขึ้นการเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆชื่อเสียงจะหมุนเข้ามาไหลเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นโชคลาภก็จะตามมานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้มีดวงของคนจะได้รับความสำเร็จนะครับมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมีเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาด้วยนะครับจะมี การที่ท่านจะได้รับแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นเมจิเชียนนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับวันนี้ท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ชีวิตมีความพร้อมที่จะสร้างงานใดๆก็ตามจะได้รับความสำเร็จนะครับวันนี้การศึกษาเรียนรู้การถ่ายทอดวิชาการทั้งหลายเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักคิดเป็นคนที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆให้กับคนอื่นได้รับรู้ท่านจะโดดเด่นเป็นพิเศษด้วยนะครับเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงสร้างงานสร้างอาชีพได้ดีจะพบกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อไม่ว่าจะเรื่องของงานเรื่องรายได้ชีวิตเปลี่ยนแปลงดีเยี่ยมนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจุดที่อาจจะมีปัญหาคือเรื่องของรายจ่าย วันนี้ท่านจ่ายเงินเยอะนะครับอาจจะเป็นเพราะใจท่านสปอร์ตชอบช่วยเหลือหรือว่าใช้จ่ายแบบไม่ระมัดระวังก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องของรายจ่ายได้นะครับความรักวันนี้นะครับอาจจะยังไม่ลงตัวเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเชื่อมั่นในตัวเองหรือไม่ก็มองแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะครับบางคนก็อาจจะอยู่ห่างไกลกันในช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือเหรียญนะครับเรื่องของรายได้การเงินท่านมีเรื่องที่จะต้องดูแลลูกน้องพนักงานลูกหลานบริวารของท่านในเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น7ถ้วยนะครับเรื่องของความคิดจินตนาการนะครับพี่น้องชาววันศุกร์วันนี้คิดเยอะนะครับบางทีก็จะมีเรื่องราวมากมายเหลือเกินเข้ามาในสมองนะครับท่านต้องคิดต้องสร้างจินตนาการตรงนั้นตรงนี้บางคนก็เข้าข่ายของการเพ้อฝันด้วยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นจัดการกับปัญหาความคิดแยกแยะให้ออกลงมือทำงานแล้วท่านจะพบกับความสำเร็จนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันศุกร์นะครับเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับวันนี้โชคลาภมาพร้อมนะครับได้รับโอกาสได้รับคำแนะนำสิ่งดีๆเกิดขึ้นมานะครับบุญกุศลส่งเสริมให้ท่านได้รับความสำเร็จนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิตของชาววันศุกร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์มีพลังงานแบบเหลือเฟือนะครับคืออยากจะทำอะไรก็ทำแล้วก็ทำได้ดีเพียงแต่ว่าท่านจะทำหรือไม่ทำนะครับบางคนก็คิดได้บางคนก็แนะนำสั่งสอนคนอื่นได้แต่ตัวเองก็อาจจะไม่ทำก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับวันนี้งานดีโดดเด่นมั่นคงมีคนเชื่อมั่นมีคนยกย่องจะมีชื่อเสียงมากมายทีเดียวนะครับการเงินวันนี้ก็จะดีรายรับเยอะแต่ว่ารายจ่ายก็อาจจะเยอะด้วยนะครับวันนี้มีความคิดเหลือเฟือคิดมากคิดเยอะเปลี่ยนแปลงความคิดให้เป็นพลังงานของการสร้างสรรค์และท่านจะพบกับความสำเร็จนะครับวันนี้โชคลาภอยู่ที่ผู้ใหญ่อยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ท่านได้พบกับความสำเร็จจะมีอนาคตที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ควรทำอะไรด้วยความรอบคอบนะครับบางทีอาจจะมีปัญหามีเรื่องต้องสะสางใจเย็นๆรับมือกับสิ่งเหล่านั้นด้วยสตินะครับโอกาสของท่านทางด้านการเงินดีเยี่ยมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับมี4ดาบเข้ามาก่อนนะครับเรื่องของปัญหาสุขภาพวันนี้ใจเย็นๆนะครับบางคนกำลังฟื้นฟูบางคนกำลังพักรักษาตัวเองนะครับท่านจะค่อยๆกลับมา สู่ความเข้มแข็งได้นะครับใจเย็นๆนะครับวันนี้อะไรที่รอคอยได้รอไปก่อนนะครับอย่าทำอะไรโดยฝืนตัวเองจนเกินไปเพราะว่ามันจะเกิดความเสียหายได้ทั้งด้านกำลังทั้งด้านความสามารถด้านอื่นๆวันนี้อาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่นักนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชา เหรียญนะครับราชาเหรียญคือเรื่องของการเงินการติดต่องานการสร้างงานสร้างอาชีพยังมีโอกาสนะครับวันนี้คุยเรื่องของการเงินธุรกิจการเงินจะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้รับเงินไม่น้อยทีเดียวนะครับนี่คือส่วนที่เป็นจุดเด่นของชาววันเสาร์นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น8ดาบ8ดาบคือเรื่องของสถานการณ์บางอย่างที่มันบีบรัดเข้ามาในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นภาระหน้าที่ข้อสัญญากฎเกณฑ์กติกาอะไรบางอย่างที่เราไม่อยากจะทำอยากจะเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันยังทำไม่ได้ มันก็เกิดความเครียดเกิดความทุกข์เกิดความกังวลเกิดความรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาด้วยนะครับก็ต้องยอมรับบางอย่างที่เรายังทำไม่ได้แก้ไขไม่ได้ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านะครับและรวมทั้งปัญหาสุขภาพก็ต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับอย่าฝืนตัวเองจนเกินไปวันนี้นะครับบางคนยิ่งดิ้นยิ่งทุกข์ยิ่งกังวลยิ่งมีความเครียดและก็จะมีความรู้สึกว่าแย่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันเสาร์นะครับเป็นอัศวินดาบชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะครับมีการเดินทางมีการสร้างงานสร้างอาชีพแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับคือมุ่งไปข้างหน้าลงมือทำแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะยังทำไม่ได้แต่โอกาสของท่านก็ยังมีถ้าเผื่อว่าท่านยังไม่ยอมแพ้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่อาจจะมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับเป็นกฎเกณฑ์เป็นกรอบเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าอึดอัดรำคาญใจรวมทั้งเรื่องของปัญหาสุขภาพที่อาจจะทำให้ทำอะไรไม่ได้ตามที่ท่านต้องการเท่าไหร่นักนะครับวันนี้ก็ต้องใช้คำว่าใจเย็นๆอดทนรอคอยนะครับการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในวันหน้าวันต่อไปนะครับวันนี้มีเรื่องดีๆคือเรื่องของการเงินรายรับรายได้เริ่มดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสจะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขความสมหวังความมั่นคงความร่ำรวยความรักดีๆแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ